อ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกบ้านใครมีคราบสกปรกแบบนี้บ้าง วันนี้เรามีสูตรมาแนะนำที่ไม่ระคายเคืองต่อผิว และไม่มีกลิ่นฉุนนะ นั่นก็คือการใช้แป้งเด็ก ขอแนะนำว่าขอให้เป็นแป้งเด็กที่มีสีขาว เพราะว่าขณะใช้งานมันจะได้ไม่เกิดคราบนะ เรานำแป้งเด็กมาผสมกับน้ำนะ ให้มีความเข้มข้นของแป้งเด็กมากหน่อย หลังจากนั้น หลังจากนั้นคือ โอ้ย เราลืมอะไรเนี่ย เราดันลืมฝาปิด อืม แล้วแบบนี้มันจะเขย่าให้น้ำกับแป้งอ่ะเข้ากันได้อย่างไร เอ้า พร้อมแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ให้น้ำกับแป้งเข้ากันเลย อืม เมื่อน้ำกับแป้งเข้ากันดีแล้ว เราก็นำมันไปเช็ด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  สำหรับที่อันไหนสกปรกมาก เราก็เอาแป้งเด็กเนี่ยโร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 ยเข้าไป นี่ นี่ ทุกคนเห็นไหมว่า คราบสกปรกที่เกิดขึ้นเมื่อข้างต้นตอนนี้มันหายไปหมดเลย โอ้ย สูตรนี้ไม่ระคายเคืองต่อผิว ไม่มีกลิ่นฉุน เช็ดได้ยาวนานอย่างที่คุณต้องการ เพื่อนๆ ลองทำดูนะ